สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องห้อยสีของดีพระบาทน้อยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนก็จะพามาชมสวนองุ่นกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวมา วันนี้ตื่นเต้นนิดนึง พอดีออกนอกสถานที่มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ รีบเข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแมลงเข้ามา เพราะว่าอันนี้เป็นองุ่นปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ อันนี้เห็นไหมคะองุ่นแต่ก็ยังแบบว่ายังไม่แก่นะคะ เดี๋ยวตามมาดูเรื่อยๆเลย นี่จะเป็นองุ่นสีเขียวเขาแต่ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะคะ นี่เห็นไหมคะเต็มไปหมดเลย ต้องจับดูชัดๆเลยค่ะใกล้ๆเลย เห็นไหมคะอันนี้เป็นองุ่นปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะกางมุ้งไว้เรียบร้อยเวลาเปิดก็ต้องรีบปิดนะคะ ยังเก็บไม่ได้ เพราะว่า น่าจะประมาณอีกสักประมาณเดือนหนึ่งถึงเก็บได้องุ่น นี่จะเป็นแบบลูกกลมๆ พอสุกแล้ว พอกินได้แล้วมันจะเป็นสีดำ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ นี่เขาจะแบบปลูกผสมกันกับลูกยาวเลยนี่นะ นี่อันนี้เริ่มแก่แล้วอ่ะให้ดูให้กล้องดูใกล้ๆเห็นไหมคะ เริ่มแก่แล้วมันจะเป็นสีดำนะคะ อย่างที่เราเคยกินกันซื้อกินตามท้องตลาด ค่ะมาดูเรื่อยๆเลย อุ้ยอันนี้เป็นพวงใหญ่มาก มาดูค่ะตรงนี้ ตรงนี้เลย อันนี้เป็นพวงใหญ่มากค่ะ เห็นไหม ใหญ่มาก ถ้าเป็นลูกยาวๆอย่างเงี้ยจะหวาน แต่ถ้าเป็นลูกกลมๆมันก็จะแบบไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ จากที่เคยลองกินลองซื้อกินตามท้องตลาดนะคะ เดี๋ยวเอาหมวกออกดีกว่ามองรู้สึกมองไม่ค่อยเห็น อ๋ออันนี้มันแฉะเหมือนแฉะหนามอ่ะ
ไป
ได้ยัง ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวนเมล่อนต่อนะคะ เร็วเร็วเร็วค่ะรีบปิด เราต้องรีบปิดนะคะ ไปค่ะ อันนี้เข้าทางไหน ทางนี้ไม่มีเข้าเราต้องเข้าไปทางนู้น
อืม
นี่นะคะสวนเมล่อน อันนี้ข้างนอกจะเป็นประมาณนี้ กล้องเนี่ย จับยัง ทางนี้จะไปทางไหน ฮะ พาไปทั่วเลยโอ้โห
เอา
นี่นะคะส่วนเมล่อนข้างนอกจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ วันนี้แดดจะแรงนิดนึง
ล็อก
นี่ส่วนเดียว
ล็อกไหม
ตามมาเลย
เขาให้เข้าเหรอ
นี่เข้าในสวนเราเองรีบปิดค่ะ
ทำเหมือนเป็นเจ้าของ
นี่ สวนเมล่อนเห็นไหมคะลูกใหญ่มากน่ากินมากอ้าม มาเลยมาเดี๋ยวถ่ายเอง นี่นะคะข้าง นี่จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
เจ้าของเข้ามาแล้ว
นี่นะคะ โอ้โหลูกใหญ่มาก ฮัลโหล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  มันจะกลับแล้วนะคะ อ๋อ อันนี้คือหมวกนะคะข้างหลัง นะคะเดี๋ยวมาดู ดอกนี้สวยมากแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะนี่เห็นไหม เห็นไหมคะ ข้างหลังอ่ะ สวยมากเลย นะคะเขาเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้อะถ้าใครรู้ช่วย บอกหน่อยนะคะ เฮ้ เสร็จแล้ว กลับละร้อนมาก นะคะ